สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
เอ พศินโพสต์แล้วหลังสังคมตั้งคำถามปมอดีตภรรยาแตงกวาค้นพบตัวเองผันไปเป็นสาวหล่อจากกรณีที่ทางด้านเอ พศินได้ออกมายอมรับว่าได้กลับมาอยู่บ้านเดียวกันอีกครั้งกับอดีตภรรยาสาวอย่างแตงกวาเพื่อทำหน้าที่พ่อและแม่ที่ดีของลูกและยังออกมาประกาศข่าวช็อกว่าอดีตภรรยาได้ค้นพบตัวตนตัวเองแล้วหลังจากค้นหามานานซึ่งก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรกับการทำหน้าที่ของพ่อและแม่ที่ดีซึ่งต้องบอกเลยว่าเปลี่ยนไปจากเดิมมากจากหน้าหวานๆกลายเป็นสาวเท่งานนี้ทำเอาแฟนคลับสาวๆแห่เข้ามาขอสมัครเป็นแฟนคลับสาวแตงกวากันอย่างมากมายเลยทีเดียวแต่ก็ไม่วายทำเอาเกิดดราม่าขึ้นเล็กน้อยจากชาวเน็ตว่าเกิดอะไรขึ้นสาวแตงกวาจึงได้ผันตัวเองไปเป็นทอมล่าสุดทางด้านเอ พศินได้ออกมาโพสต์ว่าขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนที่ให้เกียรติครอบครัวเรานะครับในส่วนของ Personal Character ของแต่ละคนผมมองว่าเป็นสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลเมื่อเราเป็นเจ้าของชีวิตของเราทุกคนจึงมีอิสระที่จะเลือกและแสดงออกถึงความเป็นเราได้เสมอเพราะชีวิตใครก็เป็นชีวิตเขาสำคัญตรงที่ความชอบส่วนบุคคลนั้นต้องไม่ไปทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพมีความดีและไม่ดีต่างกันไปตามธรรมชาติของแต่ละคนอยู่แล้วถ้าเราอยู่ร่วมกันในสังคมยุคนี้ด้วยการให้เกียรติผู้อื่นมองให้เห็นความดีงามของผู้อื่นและไม่มีทัศนคติที่คับแคบเห็นแก่ตัวให้น้อยที่สุดปัญหาทุกอย่างจะค่อยๆน้อยลงในทุกวงการครับผมแค่พูดถึงภาพรวมนะครับ #แตงกวาเป็นแม่ที่ดีช่วงนี้อาจจะดูบ่อยๆหน่อยแต่ก็เหมาะกับงานนั่นเองล่ะค่ะ